ว้าว โอ้โห อืม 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 ต้มน้ำปลาร้า คั่วเครื่องก่อนพี่น้อง คั่วเครื่องให้มันหอมก่อน ค่อยน้ำใส่ ครั้งแรกนะครับนี่ครั้งแรก เมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้า คั่วเครื่องเทศให้หอมหอมก่อน จะมีกระชายตะไคร้ หอมแดงใบมะกรูด พริกแห้ง บ่เคยเห็นจักเทื่อครับพี่น้อง ครั้งแรกนะครับดูเขาทำ ก็เลยจะมาลองทำดู นะครับลองทำ กับข้าวดู คั่วพริกคั่วตะไคร้คั่วใบมะกรูดคั่วหัวหอม คั่วกระชายให้หอมหอม เริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว พี่น้องเอ้ยหอมแล้วครับผม ใส่น้ำลงไปได้ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า อื้อหือ นัวๆเลย เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับค่อยเอาปลาใส่ น้ำเดือดแล้วครับพี่น้อง ใส่ปลาดุกลงไปเลยนี่ครับปลาดุก ใส่ปลาดุกลงไปเลยนะครับ รอสุกครับปิดฝาหม้อไว้รอสุก มากินน้ำกันครับผม สุกแล้วครับผม ปลาดุกสุกแล้วโอ้โห เปื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย หอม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 น้ำปลาร้าเลย อื้อหือ ผงชูรส ใส่ลงไป ผงชู น้ำปลานิดนึง ผักขะแยงลงไปหอมหอม ผักขะแยงหอมชีใส่ลงไปเลย เออดับกลิ่น สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ว้าว โอ้โห มามาครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม อาด อือหือ อาดหมูก็จะแซ่บปานนี้เนาะ พี่น้องเอ้ย ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า โอ้ยเนื้อเน้นๆเลยพี่น้อง เจียว เจียวลงไป โอ้พี่น้องเอ้ยซีเมืองน้ำนี่สุดยอดเลย มาพี่น้องมามานะคำแรกแห่งมันเนี่ย อืม เนื้อเน้นๆเลยพี่น้อง เนื้อเน้นๆ เจียวมะนาว เจียวมะนาวลงไป อืม อืม น้ำแซ่บแซ่บพี่น้อง น้ำซุปใส่ อืม เนื้อเนียนปักเลย อืม เนื้อแน่นๆเนื้อลูกโดด ลูกโดดไปใส่เนี่ย เคี่ยวเน่า น้ำซุป อาด ครับนี่เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม โอ้คำใหญ่แท้ อืม อืม เนื้อแบบนุ่มๆเลยอ่ะ เนื้อแบบเด้งดึงเด้งดึงเลยเนื้อ อืม มามาพี่น้องโอ้เสียบครับ อืม น้ำซุป อืมเนื้อเนียนปักเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อแน่นๆเลย เนื้อแน่นๆเลย น้ำซุปลงมา นี่ครับ อืม พริก ป่นโรย นี่สุดยอด เมื่อเสียก็ไปหาหมอเท่านั้นเลยพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ยเนื้อเนียนปักเลยพี่น้องเอ้ย เนี่ยเมนูนี้ ถ้าไม่เคยกินต้องลองนะครับ แซ่บอีหลี บอกเคยกินต้องลองเลยพี่น้อง มันแซ่บจริงๆเมนูนี้ อืม มันถึงเครื่องดีจริงๆเลย ดูที่ไหนพี่น้อง แน่นปักเลย แล้วก็ปลาปลาธรรมชาติด้วยไม่ใช่ปลาเลี้ยง อืม พอดีคำ พริกโรยลงไป น้ำซุป มา โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมนูนี้นี่ ไม่เคยกินต้องลองนะครับ สุดยอด เมนูนี้ต้องลองเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามาลองนะโอ้เสียใจดี ปลาดุกต้มปลาร้ามันสุดยอดจริงๆนะครับ อือ แซ่บ เมนูนี้ต้องลองนะครับเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้ ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปหน้าครับผม นี่คือเมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้า เมนูนี้ต้องลองนะครับ สุดยอดจริงๆ ไปแล้วครับ พบกันคลิปหน้าพบกันคลิปหน้าคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้อง ขอโตมั่งหัวปลาดุกก่อน สวัสดีครับผม